อย่า
รถที่มียี่ห้อชื่อว่าแม็กครับ
อย่า
อ่ะถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
อย่า หันหลังหันหลัง
สวัสดีครับ สวัสดีด้วยนะครับเราวันนี้เราก็มาอยู่ในเซิร์ฟ thai-pixmon เป็ดเลย นี่อย่างโหด นี่โชว์ดิโชว์ดิโชว์ดิ นี่ ไปไหน เฮ้ย เฮ้ยตากล้องตาม
นี่แบงค์ไอกล้องแบงค์ไอกล้อง
นี่นี่นี่โชว์โชว์โชว์
นะ
โอ้เฮ้ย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 
ว่า
กระเด็นเลย เฮ้ย ไม่ดีไม่ดี เขางงกันใหญ่เลย ยิงอยู่ได้ไง
ใครเขาชอบมาเปิดบ้านตูเนี่ย
วันนี้เราก็มาหามอนเทพหรือมาเกรียนคนเล่น ยิง ทำไมยิงไม่เข้ามิวเว้ย
เปล่าก็ไม่รู้
โชว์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 มิวไหมมิว โชว์โชว์โชว์ โชว์มิวใหม่ดิ
<laughs> โชว์เอสดีกว่า
ไม่บัง โอ้ มาจากไหน
เออ
คาแม็กเอส <laughs>
เออ
นี่อยากขายไคริวเอสเวล100
โอ้ใครริวเอสไอ้ยะเวลอะไรเวลอะไรดู เวล100โอ้โห ใครก็สู้ไม่ได้ วัดกับไคริวผมอะ ฟ้ากับเหว โอ้ใช่เลยฟ้ากับเหว ผมถ่ายได้แค่10 นาทีอะเป็นไรไม่รู้คลิปผม ไปหาม้วนจับเลยอะ หาม้วนไม่เอาม้วนจับ เราจะอยู่หลังคุณ ไปต่อไปต่อเฮ้ยถ้ายินเสียงเพลงอะไรก็บ้านผมเปิดเพลงหรอก
มาใส่รองเท้าวิ่งแล้วตามทันก็สุดยอด
เฮ้ยเฮ้ยตามไม่ทันหรอกโอ้โหรองเท้าวิ่งด้วย ไอ้ตามทันปะ
บินตามเหรอ
นี่ เรามีวิธีอุ้ยอุ้ยตัวนี้อยากได้อะอยากได้อะ ใครมีอะเมื่อกี้ไอโชว์ ไอโชว์วะ
ตัวอะไรวะ
เมื่อกี้ไอโชว์อะตัวเมื่อกี้อยากได้อะ
ตัวไหนวะ รู้สึกเมื่อกี้ไม่ได้ปล่อยตัวอะไรเลย
มาจากไหนเนี่ย มา
เอ้ยท็อปเล่นนี่ป่าวะ
เราคงไม่ต้องสอนแล้วมั้งวิธีเล่นเนี่ย ไอคนที่เล่นเป็นมันดูดีกว่าขนาดนั้น เฮ้ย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  ทำไมน้องไม่มีคน อ๋อ
ซาลาเมนเดอร์
อยู่ล่าง
ซาลาเมนเดอร์กับน่าจะเป็นเม่น
เนิบ เราใส่หมวกนี้ดีกว่า
ขยันบินรอบสปา1 ชั่วโมง จะเจอ4ตัว
นี่ใส่หมวกทองเจ๋ง หมวกทอง ทอง ทอง ไปเถอะ มีรองเท้าวิ่งอีกอันหนึ่งไหม จะวิ่งตามทันโอ้ เอาสัก โอ้
เดี๋ยวก็มีนะอาหารลดเร็ว
50หรอ 50% หรอ 50% วิ่งเหรอ จ้ะ
ความเร็ว 50% บวกไป 50% วิ่งเร็วกว่าประมาณครึ่งหนึ่ง
ว่าละ ก็พอสมควรในเซิร์ฟหนึ่งผมก็มี50อ่ะ แต่จะได้75มากกว่า รู้สึกลำบากมากโอ้โหขี่ใครริวเลยเว้ย เฮ้ยนี่เราไปมั่งอ้าว เฮ้ย โอ้ เฮ้ยลอยได้ไงแป๊บ ทำอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะ
เนี่ยปั๊มโพ ผมเป็นคนปั๊มโพเองอ่ะผมถึงได้รู้ว่าปั๊มโพ
นี่อันนี้โพใครอ่ะ
ชื่อเด็ก AZN โซดา ชื่อเล่นชื่อเนย แต่ไม่รู้ว่าชื่อเนยหรือชื่อหลุย กำลังสับสนอยู่ตอนเนี้ยว่าชื่อเนยหรือชื่อหลุย
เฮ้ยตกใจหมดไอเนี่ย เฮ้ยรู้สึกว่า
ไอ้ฟุกทีเมา เดี๋ยวผมจะหลอกขายหนังสติ๊กให้มัน
เอาไม้ไหม
ผมจะหลอกขายหนังสติ๊กให้มันใกล้พังแล้วผมหลอกขาย 7,500
มันรับซื้อไม้อ่ะบอลเราก็น้อยด้วย เก็บไว้ก่อน
ความแตกต่างที่เห็นได้ชัด
อ่ะมาแล้ว
ไม่มี โอ้ยอยากได้
มันคือความแตกต่างที่เห็นได้ชัด
อยากได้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 ร่างสามอ่ะ
Special ADK ตัวนี้แรงมาก 396
เนี่ยโอ้โหเวล100
396นะ Special ADK เยอะพอเปล่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ย กูโรแบ็กกูโรแบ็ก
ตื่นเต้นขนาดนี้เหรอ
เฮ้ยไฟเลยไฟเลยไฟเลยสู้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 
โอแบ็กเอสเวลร้อย
ตื่นเต้นขนาดนี้
สู้มันสู้มัน
บวกว่า
เหรอ
มันไม่กล้าสู้ผมหรอก
เอาเมีย
เอานายหูเซาหัวนี้มาจากบ้าน
ไป
ใส่ให้เหมือนกันเลย
ละ
ต่อให้35 35ก็36ก็ชนะอยู่ดี
อุตส่า ห์ไปแงะค้นมาจากบ้านต้องนาน
เจอ เฮ้ยทำไมเหมือนกันเลยวะเฮ้ยฝาแฝดฝาแฝด นี่ฝาแฝด
เอ๊ะแบงค์พี่น้อง
ฝาแฝด <laughs> ฝาแฝด ฝาแฝด ดี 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 เฮ้ยอาเบะอาเบะตุยตูด
เกียรติคุณอะ
เฮ้ยเอาไป
เกียรติคุณเอาไปปะ
โหดูดูโหซะยิ่งใหญ่
เย้จริง
ไอทีมถอดชุดดิจะได้รู้ถึงความ
เออ บ้านกูเปิดเพลงดังจัง
ไม่มีครับไม่มีวัน
เที่ยของเซกิหน่อย
นี่นี่นี่ดูดู
โอ้ไม่มีอะไรทำแล้วเหรอวะ
นี่ ถอดให้ดูแค่นี้แหละ
นี่คือสัญลักษณ์ของคนกำลังดันปั๊มโพนะ
กี่นาทีแล้ว เฮ้ย 6 นาทีแล้ว
ดันโพ
ไปหามอนจับดีกว่า
ดันทะลุโพ
มีอยู่6บอลจับอะไรดี <laughs>
มี62บอลจับอะไรดี
อนาถานมาเลยเนี่ย
ผมมี 2บอลโอ้โหต่ำสุดเลยเพราะจะเลิกเล่นแล้ว
มีป่ะเอ้ยไม่ใช่ สี่กองนี่หว่าอยู่ที่บ้านเอามาแค่ 62บอล
เฮ้ย เราจับร่างหนึ่งของไฟก้อนอ่ะ ได้ด้วยบันเดียว
อุ๊ยอุ๊ย อุ๊ย
จับได้
นี่ต้องเวลต้องเวลแม่งเวลไม่ได้
เวลไม่ได้ครับ เวลไม่ได้ครับกูเวลอยู่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้แกล้งกันนี่ว่า
แบงค์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แบงค์ทำไรอ่ะเดี๋ยวช่วยแบงค์
ไปละ
เฮ้ยไม่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ เฮ้ยอันนี้โพนี่ว่ะ
ก็พอไงครับ
ก็โพ
ว่าทำไมมันคุยไม่ได้ไม
มีประมาณ10 กว่าก้อนมั้งโพเนี่ย
่ no เรามีทางที่ฉลาดกว่านั้น เออ กว่าจะโพออกมาได้ ไม่ไอ้อา
ไม่วาง
ขึ้นมาละขึ้นมาก่อนละ เฮ้ยไปไหนแล้วไปด้วยเออตกอีกแล้ว
นี่ดัตต้า
ซอยคอยนี้
คนทำอะไรในหลุมอ่ะ หลุมดัก ผมจะไม่พูดคำหยาบแล้วกัน
เฮ้ยเอ้ยไม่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 
โอ้คุณแบงค์เขาอายกล้องอะเขาหนีไปอยู่ลำพัง
อยู่ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอะเฮ้ยหายไปไหนอะ
เขาจะฆ่าตัวตายอะผมมีไปส่งเสริมให้เขา
ไม่
เอ้ย
อย่าคิดสั้นอย่างนั้นสิ
เฮ้ยผมเลือก
ข้าขอคิดมั่ง เอาเงิบ เออไม่ อืม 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 นี่นะ
เฮ้ย
ไปทำนอกจากนี้ดีไหมครับ
มอนหาฟูเลิกคุยเลย
ทำเลยนอกทำนอกจอเลยเอออาเบะ
มอนหาฟู
ยานาเร
เซิ
เฮ้ย
กา
ร์ฟนี้ต่อให้ตาม
เวลดีป่าวะมังกี้
ยานาเรกา
ล่ามัน
เดี๋ยวเวลมัง
เทพก็ไม่มี
หามอนหายากมอนหายากกับมอนกับบอสพอแล้ว
จับดีป่าวะ
เราไม่ต้องการเทพ
นี่หายาก
อ่ะ นี่ไงเอาหายากอ่ะ
นี่ยังหายาก
มิว มิว มิวมิวมิว
นี่ไม่หายาก
มิว
มิว
มิว นี่ก็หายาก
เอ้ย นี่ ยาวทั้งใหญ่เลยเป็นไง
โอ้ เฮ้ยเขาหนีเฮ้ยหนี อย่าหนี โอ้โหเมทาคอสกันหมดเลย
ขี่ เล่นด้วย
ไม่ดีนะไม่ดีนะขอสักตัว
คุณดูสิเขาแปลกอยู่คนเดียวอ่ะคุณแบงค์
ตากล้องแปลกครับตากล้องแปลกตากล้องโหด
ตากล้องเขาโหดใครก็ไม่ม
นี่กด F1 เลียกด F1
เทพอยู่คนเดียว
เนี่ยแอดเขามาสร้างไว้ทำอะไรก็
เลย
เอ้ยติด
ไม่รู้เนี่ยแอดมาสร้างไว้
เนี่ย